สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะ กลับมาพบกับเซลล์อุ้มคนเดิมนะคะ วันนี้เรามีโรตารี่นะคะ ขนาดเมตร83นะคะ ตัวนี้นะคะ ของค่ายตราช้างนะคะ ตัวนี้ ใส่ตั้งแต่ 45 50 ถึง 60 แรงเลยนะคะ ตัวนี้ มียอยมาด้วยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 36,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0929422503 นะคะ หรือ 0817294501 นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีบริการจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ หรือสะดวกแอดไลน์เข้ามากันได้นะคะ ที่ 0929422503 นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้ม หรือช่อง Facebook นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ